หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อ่ะอ่ะอ่ะนั่นเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรนุ๊บอ่ะฉันฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเจ้านายฮะเฮ้ยจอนนี่เฮ้ยเราดูข้างนอกมีอะไรบ้างจอนนี่นะอ่ะไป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 กันไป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 กันเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เจ้านายฮะนั่นนั่นดินเดี๋ยวนะโอ้ยอะไรนั่นก้อนดินอะไรบัลเล่เทอร์นะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันไม่รู้เงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอยู่ดีมันก็ระเบิดนะระเบิดนะมันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสงสัยต้องไปดูก้อนมันคืออะไรนะเจ้านายระวังตัวด้วยนะฮะระเบิดใหญ่มากนะฮะใหญ่มากเลยโอ้โหเห็นนะฟังเสียงเมื่อกี้ระเบิดตบตุ้ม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 แบบนี้เลยโอ้โหเห็นนะเป็นรู ใหญ่โคตรโคตรโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเห็นนะ ไอ้พวกนี้เป็นใครนะ ไอพี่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 ว่าไงน้องว่าไงพี่อะไรพี่พี่ทำงานอยู่พี่กบดินอ๋อกบดินเนี่ยนะทำอะไรพี่มีคนจ้างงานพี่อยู่นู่นนู่นนู่นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะแสดงว่าได้เงินดีพี่ช่วยแล้วน้องพี่ได้มาอ๋อเงินดีนะเหรอไหนดูที่เท่าไหร่โอ้ได้เลยของมากพี่ไม่เป็นไรน้องเราต้องช่วยให้ประเทศดีขึ้นนะน้องนะประเทศที่ดีขึ้นเหรอก็เดี๋ยวนะประเทศที่ดีดีขึ้นทางที่ระเบิดก็ระเบิดมันเกิดอะไรขึ้นพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไปถามเขาเองนะโอเคได้พี่ขอบคุณพี่อะไรวะหักไม่ได้โถเอ้ยโหรูโคตรใหญ่ จะจะทำสงครามได้ไงเนี่ยฮะ อะไรฮะ อ่ะเฮ้ยสวัสดีครับผมอ๋อว่ายังไงอ่ะอ๋อสวัสดีครับมารับงานเหรออ๋อทำงานสิอ่ะทำงานเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทำมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพอดีว่าฉันเนี่ยทำการทดลองระเบิดนิดหน่อยนะนั่นนั่นนั่นนี่คือนิดหน่อยเหรอ นั่นคือนิดหน่อยอ่ะโหเป็นรูบึ้มๆเลย ก็นะฉันก็ต้องเอ่อทำนะฉันทดลองผิดพลาดนะผิดพลาดอะโถเอ้ย แล้วทำไงอ่ะก็ต้องจ้างคนมาน่าสนใจปะล่ะก็น่าสนใจใช่ไหมนุ๊กก็น่าสนใจนะแต่แต่อะไรอ่ะไม่พอเออพอพอครับแต่ว่าเอ่อทำไมถึงทำอย่างเงี้ย ก็นะ ต้องการทดลองระเบิดจะไปรบกับใครไม่ได้จะไปรบกับใครฮะเอาเลยเปล่าก็แค่เผื่อไว้มีเอเลี่ยนบุกโลก เอเลี่ยนบุกโลกมันจะมีเอเลี่ยนบุกโลกเด้ออ่ะถ้าอย่างนั้นผมเป็นจิตอาสาผมจะทำแล้วกันนะ โอเคนุ๊บรับไปนุ๊บอ่าเพื่อนโอ้ยอุ้ยมีเงินให้เหรอไหนนอนนะใครจะทำก็เอาทำไปเลยนะโอ้ว้าวโอเคนุ๊บรับไปรับเงินไปโอเคพร้อมนะโอเคพร้อมเสมอ สบยหอสบายมากหายห่วงโอเคไปเลยนุ๊บเอาละรู้สึกว่า เราจะเอาไงเออแล้วแล้วเราเราเราใช้รูดอ่ะอ๋อดินข้างหลังนี่ไงฮะ นี่พี่เอาดินมันอย่างนี้เพื่ออุดนี่เหรอโอ้โหสมแล้วเป็นคนรวยจริงเลยแน่นอนนะเอาละก็ฝากด้วยกันนะขอให้พวกเธอช่วยทำให้เอ่อสิ่งที่ทำผิดพลาดเนี่ยก็ขอให้มันสะอาดสะอาดนะ เออ โอเคครับโอเคครับโอเคโอเคโอเคนุ๊บก็โอเคเงินมางานเดินโอเคเอาละเรามาเริ่มดีกว่านะเดี๋ยวฉันทำก่อนนะเพื่อนนะโอเคเลยจะฝากนุ๊บไม่เป็นไรเลือกอุดไว้ใจเราดินเราชอบเลยอ๋อฝากด้วยนะครับผมครับไปเลยอ่ะต้องเอาดินไปก่อนนะดินอือหือ น่าจะพอเดี๋ยวโอเคขุดสักหน่อยกันอืมสักหน่อยเอาขอเยอะๆเลย อุดรูนึงต้องใช้รูมหาศาลนี่นะ โอ้ยที่ขุดนี่ โหเป็นของเทพมากเนี่ยแน่นอนนะทำมาจากเออของสุดดีที่ในเมืองนี้นะ แหมมันต้องเป็นของลุงสมิธแน่เลยแม่ลุงสมิธทำให้คนทุกคนเลยปะเนี่ยเอ้ยกันนะไปช่างตีเหล็กเอาละ ตอนนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดก็คืออุดเพื่อให้คนที่เดินผ่านไปมาหานี้นะครับผมเฉาก๊วยเอ้ยไม่ใช่ขอให้แถวเนี้ยเป็นพื้นที่รอบๆลาบแหละคนได้เดินทางง่ายๆนะ เอาละเอ้ยดินพอน่าจะพอนะ เออ เดี๋ยวนะอืม โอเคเอาละมาเริ่มอุดดีกว่านะดิบปุ๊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 บอุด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 นี่นะ อ่าใช้แต่ความเป็นสูงปุ๊บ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 อืมปุ๊บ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 อืมเนี่ยความมันเร็วเป็นของปีศาจนะนี่เลยใช้มือขวาบ่อยเฮ้ยไม่น่าใช่แล้วมือขวา ฮึบจุ๊บจุ๊บนี่อุดให้หมดอุดให้หมดอุดให้หมดนี่เนี่ยฮึบปุ๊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 บนี่เนี่ย อุดเข้าไปอุดเข้าไปโอเคอุดอย่างนี้ดีกว่ายึบเอ้ยยึบอืมอืมอืม โอ้โหโอ้โหเร็วเกินเร็วเกินเร็วเร็วเกินมือใส่ใช้มือขวาเร็วไปไม่ใช่ เฮ้ยอย่าอย่าได้มุกมือขวาได้ไหมฮะมุกใต้สะดือฮะโอ้โถเอ้ย เอาละวางเข้าไปวางเข้าไปวางเข้าไป แต่ว่านะ ขอคิวอีกทีนึง มันมีตั้งหลายหลุมนี่หว่าเห็นนะถ้าเราทำคนเดียวก็โอ้โหหลายวันแต่ว่าเงินก็คุ้มค่าแต่ แต่ว่านะ ต้องมานั่งทำอย่างนี้ทั้งวันจริงดิโอ้ย ไม่เบื่อตายไงฮะคนอันนี้ แต่ก็นะเขาทำได้เงินมาก็ต้องทำนะ เฮ้ย โคตรเหนื่อยเลยเฮ้ยนูบเงียบนะเฮ้ย เสียงไกลยังไงโอเค เอาละอุดประมาณนี้น่าจะพอแล้วมั้ง เอาโอ้โหไม่น่าพอโอ้ยมันอะไรอือหืออย่างนี้ นี่มันหลอกเราใช้งานเนี่ยโถ่เอ้ยนี่ตัวเราชอบอีกแต่ว่ามันควรจะเอาแบบพวกรถเครนไปอุดดิโถ่เอ้ย เฮ้ยอ๋อเป็นไงบ้างนะเป็นไงบ้างถามกับอือโอเคเฮ้ยผมมาไงอ๋อได้ได้รีบๆทำแล้วกันนะครับผมครับเอ้ยไอพวกคนรวยกบต้องใช้คนจนหลังเราต้องทำ มันอดยากมากเบื่อเมื่อยมือหมดแล้วอ่ะโอ้โถ่เอ้ยหนูเอ้ย เดี๋ยวนะ นุบเอาว่าบ้านเรามีสลามหรือพวกนี้เดี๋ยววะก็มีนะทำไมเหรอเอ้ยเดี๋ยวมานึงไปไหนจะหนีเหรอไม่หนีเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับมา เฮ้ย เจ้านี่เจ้านี่เจ้านี่ฮะฮะเจ้านายฮะเจ้านี่กลับเข้าบ้านเจ้านี่นะเขาอันตรายนะอันตรายเหรอฮะเอออันตรายนะเฮ้ยเดี๋ยวมีการทดลองระเบิดอีกเดี๋ยวก็เอ้ยแย่นะเออเดี๋ยวถ้าเจ้านายขัดใจเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะได้เจ้านี่ ครับผมถ้าไอ้เจ้าคนเดินทำทำกับเจ้านายแล้วก็นะผมจะจัดการเองฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านี่ใจก่อนนะเจ้านี่นะไม่ได้ขนาดนั้นเออจริงเหรอฮะโอ้ยผมเป็นห่วงเจ้านายครับแย่เนี่ยเออน่านะเจ้านี่เอาละเดี๋ยวนะเจ้านี่มันมีสึกมีสูตรปะที่ว่าเอาดินเหนียวผสมกับดินนั้นได้กลายเป็นก้อนก้อนกลมก้อนดินเนี่ย เออเหมือนจะมีฮะ นั่นแหละขอลองนะเจ้านายทำมันนะฮะใช่เจ้านี่ บางสิ่งแล้วที่ต้องรอดอยู่ได้ ถ้ามีแล้วก็อ่ามีด้วยนี่สลามกับดินเหนียว แล้วสิ่งต่อไปที่ต้องมีคือกล่องคราฟเดี๋ยวขอเอากล่องคราฟเราไปใช้บ้านดูก่อนนะอืม ถ้ามีดินมหาศาลแล้วก็อืม เราก็ต้องทำสิ่งนั้นได้เลยเอาไงลุงสมิธอ๋อว่ายังไงอ่ะอ๋อตอนจะทำงานซะครับผมครับเดี๋ยวกลับทำงานลุงนะลุงกลับไปนี่นะโอ้ไม่กลับลุงโอ้อุตส่าห์ซื้อใช้ใช้นี่ให้โอเคตอนนี้เราทำสิ่งนั้นนะ ไปไหนมาเพื่อนหนีใช่ไหมไม่หนีเอาละลองสูตรดีกว่า สูตรใช้ดินเดี๋ยวแต่ไม่ใช่ไอ้ดินหายเอ้ย ใช้ดิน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 แล้วก็สลาม นี่ไง อะไรก้อนขี้เออไม่ใช่อะไรมันคือก้อนอะไรอะก้อนดินด้วยไม่ใช่ก้อนขี้เอาละรอดีกว่านะมันคืออะไรเพื่อน มันคือสิ่งที่เราให้สบายขึ้นไงไอ้นุ๊บมันคือสิ่งนายคิดค้นเหรอใช่ นี่คือการลงตัวระหว่างสลามกับดินเลยนะอ๋อตบมือแปะแปะแอะแอะเออแล้วโอเคมาลองดีกว่าฮึบ อ๋ออ๋อไม่เห็นทำงานเลยเอาไงวะเนี่ยเอ้ยโอ้นี่ไงอ๋ออ๋อมันคืออะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ยอยู่ดีก็มีดินงอกมาเฉยเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่เอาอีกนี่กบให้หมดเลยนี่กบหมดเลยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ นวนวัตกรรมนวัตกรรมเออนะมันทำให้สิ่งที่เราโยนเนี่ยกลายเป็นดินขึ้นมาของจริงนี่นี่ตอนแรกมันก็ต้องรอเวลาเซตตัวนะนี่เนี่ย รอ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  รอเซตตัวนี่รอมาแล้วโอ้โอ้โหโคตรง่ายนายเพื่อนนี่นายโอ้โหสุดยอดเลยแน่นอนนะเฮ้ย แล้วก็จะถ้าอุดตรงนี้เพื่อความนี้แล้วก็ ปึ๊บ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 โอเคโยน โยน โยน เอา โอ้โอ้สุดยอดเลยเพื่อนโอ้เป็นไงแนบเนียนเก็บงานแนบเนียนเอาล่ะทีนี้ <laughs> ได้เวลาจีหอยไม่ใช่จีหอยได้เวลาทำงานแล้วโอ้นึกว่าจีหอยตกใจหมดเลยนึกว่าเพื่อนจะมาเป็นชาวจีหอย โอ้ยทีหงจีหอยบ้าเลยเอาละเก็บมาก่อนเดี๋ยวต้องทำเยอะเลย ฉันเนี่ยจะเป็นราชานักกบดินให้ได้เลยนะเป็นไงพื้นเริ่มสะอาดขึ้นเลยสุดยอดเพื่อนสิวันนับถือนับถือเอาละฉันจะเก็บงานหมดเลยนี้อืมเอาละแต่ตรงนี้เลยต้องมีดินก่อนนะ อีกนิดนึงอืม ขอสักหน่อยสักหน่อย โบกนิดสะบัดหน่อยไม่ใช่ละโอเคเก็บเก็บเก็บดินเก็บดิน โอเค ต่อไป โยนครับผมโยนเลยฟึบ ฟึบเอาแค่นี้เหรอ เอาไอ้ไอ้ไอ้ดิเอา ไอ้ไอ้ดิโถ่จะอะไรขนาดนั้นนี่ ดินอ่าเอาไม่โยนนี้โอ้โหโถ่เว้ย ไอ้โอเคหยุบกบกัน กบก่อนแล้วกันกบกบกบเพื่อให้มันรูปร่างดีขึ้น ปึ๊บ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 โอเค โยนเดี๋ยวอย่าเพิ่งโยนตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวล่วงล่วง เอาละโยนเลยจึ๊บโอ้โห นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการนี่แน่ต่อไปไง อันนี้เอาไม่ได้โถย โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เอาให้หมดเลยโอ้ คุมไม่หมดเลยคุมหมดเลยโอ้โห นี่แหละนี่แหละ ถ้าเราเอาไปขายต่อแล้วก็โอ้ยถึงเม็ดเงินนะสิ แต่ใช่นะโอเคอันนี้คือต้องทำให้ประเทศเราดีขึ้นก่อนนะ โอเคประเทศดีขึ้นให้หมู่บ้านดีขึ้นเลยประเทศบ้าบออะไรเออจื้อปุ๊บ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  โอเคโอเคกบแฮ่ช่างเป็น เอ ไอ ที่หนักจริงๆเลยอีเอาไปอีกก้อนหนึ่งฟืบหืมโอ้ยค้าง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 โอ้โห โอ้ยของเล็กเกินเฮ้ยไม่นะหมูน้อยขอโทษ นี่แน่อึ๊บนี่โยนไปเอาเอา เอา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 หายไม่นะ มันฆ่าหมูไงมันเลยหาย โอเคฟืบปุ๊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 บหืมเอาละ มามาเสร็จดีกว่าโอ้น้องทำได้ไงน้องเก่งมากนี่ไม่เป็นไรพี่ผมเก่งแล้วเอ้ย ทำเสร็จไปเอา เอาเฮ้ยบางทีก็บั๊กเออแหละเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมไปเลยอุดให้หมด อุดให้หมดอุดให้หมด ให้หมดเลยอุดให้หมดเลยหมูก็ต้องตายไปซะ เพื่อความยอดของเราอุ้ยโอ้ สุดยอดเลยน้องสุดยอดเลยน้องนะครับพี่อุดไป นี่ก็เยอะไปนี่เยอะไปอ๋อคนเองอะโถ่เอ้ย โอเค อีกก้อนนึงนี่แน่ฟืบสุดยอดจริงเลยไอเทมระดับชาติฟืบปึ๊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 บ แม่แจมจริงๆ ใครเป็นคนคิดเนี่ยสุดยอดเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ยพื้นที่เรียบขึ้นง่ายเพราะเราเอาละเอาเสร็จดีกว่าเฮ้ยโยนเอาโถ่
Two thousand years later.
โอ้โห โล่งโจ้งเลยแต่ก็มีเศษนิดหน่อยนะแต่ก็ใช้ได้นะเจ้าลูกนั้นน่ะแต่โอ้โหทรัพยากรแทบหมดใช่งั้นนี่เหลือพวกนายจัดการนะโอ้เดือครับผมเดือครับผม น้องเก่งมากน้องครับผมครับพี่ครับอ๋อก็ว่าน้องพี่สบายกันเยอะนะได้เงินฟรีด้วยเอาไปเลยครับผมเอาละทีนี้ดินที่เหลือก็ต้องไปเก็บนะ เอาสวัสดีครับผมฮะเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยเป็นไม่ได้ไงเนี่ยฮะไอไอไอหมายความว่าไงอ่ะอ๋อเปล่าเปล่าเปล่ารู้สึกว่ามันไวเกินไปนะอ๋อครับผมผมทำเองเลยนะเขาทำเองกันเหรอใช่ใช่ผมเองครับผมเองครับโอ้ยไอ้นุ๊บไม่ต้องอวดไม่ต้องมาเชียร์เลย โอ้เยี่ยมเลยเนี่ยอ๋องั้นผมจะให้เงินคุณเพิ่มอีกนะอุ้ยจริงเลยครับผมโอ้จริงสิเอาไปเลยครับผมอีกสองสามกองขอบคุณครับหืมเอาหมดเลยกันนะเออขอบคุณครับโอ้ไม่เป็นไรครับผมผมมาเลยครับผมพี่ช่วยเอ่อรับผิดชอบแทนผมนะครับอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราช่วยกันแน่ขอบคุณครับบ๊ายบายฮะโอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย เป็นไงเพื่อนผมเก่งๆเป็นไงแน่นอนนะก็เก่งอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ฉันคิดว่าฉันมีอีกอย่างหนึ่งนะนุ๊บอะไรอ่ะ ถ้าฉันเนี่ยสามารถสร้างที่จะคืนอันนี้มันสามารถที่จะคืนพื้นดินได้ใช่ไหมอ่าใช่มันสามารถให้พื้นดินมันแบบว่าเอ่อกลับมาเป็นเดิมได้แล้วไงต่อถ้าเราสามารถที่จะอัปเกรดมันได้อะอัปเกรดเหรอในเบนเทนปะไม่ใช่อัปเกรดในเบนเทนของเราอัปเกรด อัปเกรดยังไงเออนี่ถ้าเราเอาทองมารอบ รอบรอบรอบอะมันแกเป็นสีทองเหรอ ไม่รู้เอาเหรอเอาเถอะเถอะ เอ่อมันทำยังไงเออ ทำยังไงนะต้องไปถามสูตรตัวเนี้ยจอนี่อ่ะอ๋อจอนี่แล้วก็จอนี่จอนี่จอนี่ต่อเลยเออน่านะจอนี่จอนี่อาจจะได้ฮะว่าไงฮะ เออไอสูตรที่มันสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้คือทำไง เปลี่ยนทุกอย่างได้เลยครับเออต้องเอาทองมาล้อมรอบมั้งครับอืม ทองก็เหรอใช่ฮะ ทองรอบๆเหรอเฮ้ยใช่ได้เลยขอมาจอนนี่อ่าไม่เป็นไรฮะเฮ้ยทองรอบๆสงสัยเมื่อกี้ทำผิดต้องมาอีกรอบนึง ลองอะไรอีกรอบวะเออหน้าเงียบไปหน้าโอเค แล้วก็เอาทองลองรอบปุ๊บอ่านี่ไง ว่ามันคืออะไรอ่ะของดีเพื่อนนะเอาละทีนี้ฉันต้องมีภารกิจหนึ่งอย่างนะภารกิจอะไรอ่ะ ได้นะเอาล่ะงั้นเดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวฉันจะให้นายเห็นนะโอเคได้เพื่อนนะทำเป็นของที่ฉันชอบนะเพื่อนนะแน่นอนนะของชอบ อ่ะเจอน้องแล้วคือนะอ่ะได้เลยเดี๋ยวฉันไปหาเออเดี๋ยวฉันไปหาลุงสมิธนะโอเคโอเคเมื่อกี้เสียงคุณคุณนะอ๋อเปล่าในคลิปไปเองนะละโอเค เอาล่ะลุงสมิธครับลุงสมิธอืมนี่เมลอนเฮ้ยเอาล่ะลุงสมิธลุงสมิธเอออะไรฮะอะไรฮะงานการไม่ทำโอ้ยขอโทษครับลุงผมขอโทษขอโทษแต่ว่าผมเออนี่ลุงนี่นี่เลยลุงโอ้มันของที่ทำนี่นะเอามาจากไหนอ่ะอ๋อผมไปทำงานมาเร็วโอ้ หัดหังหาการนั่นนะแกนะฮะครับผมครับลุงครับเฮ้ยลุงขอไปเข้าไปดูของนี่ลุงของของอะไรอ่ะนะนะลุงขอดูนะลุงนะเอออ๋อโอเคดูตามสบายนะนะครับผมผมครับลุง เอาดูของเลยวะอ่ามีเพชร ทองเอเมรอนแล้วก็มีบล็อกสายลุงอันนึง ลุงสมิธชอบชอบแร่สายลุงมากอืม โอเคเอาละก๊อปปี้แร่สายลุงโอเคอะไรอะไรก๊อปปี้ก๊อปปี้นะป่าครับลุงครับโอ้ผมแค่บอกว่ามาชมแร่สายลุงของลุงเนี่ยโอ้แน่นอนแร่สายลุงของลุงเนี่ยโอ้สุดน่ารักนะคาวาอี้นะ เออโอเคน่ารักก็น่ารักโอเคครับผมไปกันนะลุงโอโอเคโอเคมาถามมาดูใหม่วะเออแหละ เอาละที่เหลือก็แค่เราตอนกลางคืน ไอ้นุกจะเห็นความมหัศจรรย์แน่นอนนี่ ซ้ายขวาเอ้ยติดติดติดหน้าต่างเอ้ยเอาละไอ้นุ๊กไปแล้วใช่ไหมโอเค ฮึบซ้ายขวาไม่มีคนเห็นไปละโอเค ที่รับที่นั่นเนี่ย ไอเอิร์ธใช้โคตรหนาเลยทำอะไรของแกนะจะให้สร้างอะไรเนี่ยฮะเออน่านะลุงนะ มันคือสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยรู้ไหมมหัศจรรย์ยังไงอ่ะฉันเนี่ยเพิ่งไปก๊อปแร่สายลุงมาฮะ ไหนไม่ก๊อปแร่สายลุงของซื้อไม่มาเหรอใช่ใช่ใช่ลุงนี่ลุงนะไหนอะไรไม่เห็นเลย ดูนะดูนะดูนี่นะนี่คือความมหัศจรรย์ของเจ้านี่ อะไรวะไหนไปดิ โอ้เฮ้ยนี่มันใช่แล้วนุ๊บความสามารถในการก๊อปแร่นะอย่าบอกนะว่าถ้าเราสร้างกว้างๆเราก็จะได้เยอะสิใช่ลุงนะถูกต้องเลย ถ้าเราได้มาแล้วก็ถ้าเราได้มาแล้วก็ โอ้ยจังหวะนี้อุ้ยของจริงโอ้สว่างขึ้นมาตาแสบตาแสบตาเอาล่ะมาเก็บก่อนดีกว่าอีขุดปั๊มได้เรื่อยๆเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเพื่อนโอ้โหโอเคพี่เอ็กซ์อ่าได้ใช้ได้อยู่แจมเลยงั้นแสดงว่าถ้าถ้าทำงี้เรื่อยๆแล้วก็ใช่นุ๊บถ้ามีเรื่อยๆก็เราก็จะรวยใช่รวย เอ้ยโอ้แต่ก็คุณนางเลยเนี่ย แต่นะอย่างนั้นก็ได้ของดีมาเขาบอกรองนะเฮ้ยนั่นสินะถ้าเราเอานี่ไปให้ลุงสมิธแล้วก็ลุงสมิธดีใจแน่ๆเลยโอ้โหเป็นไง เนี่ยหนึ่งบล็อกสารต่ออีกอะไรเท่าไหร่โอ้หลายบล็อกเลยเนี่ยโอ้โหคุ้มค่าต่อเพื่อนนะเอาล่ะเรามานั่งเก็บดีกว่าเพื่อนนะเฮ้ยมานั่งเก็บดีกว่าได้ใส่ลุงเอ้ย